อาการปวดตึงเกร็งเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นอาการปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่หรือส่วนไหนๆปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่นะครับเพราะนอกจากจะทรมานกับการใช้ชีวิตแล้วยังอาจจะลุกลามไปยังส่วนอื่นๆทำให้กลายเป็นปัญหาเรื้อรังรักษาไม่หายได้สำหรับใครที่กำลังทุกข์ทรมานกับอาการต่างๆเหล่านี้ลองมาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นหมดทั้งเงินเสียทั้งเวลากินยาแก้ปวดจนไตจะพังก็ยังไม่หายแถมบางครั้งยังได้อาการอื่นเพิ่มเข้ามาอีกด้วยผมขอแนะนำนี่เลยครับ Meta Balancing Cream ครีมพลังนาโนที่ช่วยลดอาการปวดตึงเกร็งของกล้ามเนื้อได้ภายใน 5 นาที ทำไมถึงทำงานได้เร็วขนาดนั้นเลยครับเพราะว่า Meta Balancing Cream เป็นครีมนาโนที่ใช้พลังงานจากอัญมณีสีชมพูอย่างทูมาลินซึ่งเป็นนวัตกรรมในการปล่อยประจุลบลงสู่ชั้นกล้ามเนื้อได้อย่างลึกและรวดเร็วเมื่อเกิดการกระตุ้นด้วยแรงสั่นสะเทือนของพลังงานเลือดก็จะไหลเวียนได้อย่างดีขึ้นและกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวทำให้อาการปวดตึงหายได้อย่างรวดเร็วครับ นอกจากนั้นยังมี silver nano ที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ลดอาการอักเสบของผิวหนังด้วยครับน้ำร้อนลวกไฟไหม้รีบทาเมต้าได้เลยนะครับเพราะจะลดอาการบวมแดงได้ทันทีส่วนใครนะครับที่มีอาการไมเกรนปวดหัวเวียนหัวเครียดนอนไม่หลับเมารถเมาเรือแนะนำให้พกเมต้าไว้สูดดมเป็นประจำจะช่วยอาการเหล่านี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับ จำไว้นะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนมีเมต้าพกติดตัวไว้สบายใจสบายตัวแน่นอนครับอาการที่คุณเป็นอยู่ให้เราดูแลคุณครับ ทักเข้ามาตอนนี้เพื่อสอบถามโปรโมชั่นสุดพิเศษ คลิกด้านล่างได้เลยนะครับ